ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เอ้า เลย อ่ะก่อนอื่นยินดีด้วยนะจ๊ะเออเปิดปีใหม่มาก็คือกวาดรางวัลอีกแล้ว
ขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะที่เป็น
ค่ะ
แรงสนับสนุนจากทุกๆคนก็ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้
ใช่
เป็นไง มันความรู้สึกเดิมๆมันกลับมาอีก
ก็ดีใจค่ะดีใจที่ยังมีคนรักแล้วก็คิดถึงรอ support ผลงานของพวกเราทั้งสองคนแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เราสองคนได้รับรางวัลด้วยกันด้วย
ใช่
ก็ทำให้เราหายรักเปิดปีมาก็หนึ่งรางวัลเดี๋ยวเดือนต่อไปก็ กวาดรางวัลคนนี้เอาสักกี่รางวัลดีคะปีนี้
โอ้โห
สัก10แบบ ไม่มีไม่ถึง
เออ
ก็เดี๋ยวถ้ามีไปรับรางวัลเดี๋ยวต้อง เรียกว่าอะไร ต้องควบคุมอาการตื่นเต้นให้ได้ดีกว่าเดิม อันนี้ขอพูดเลยละกันเมื่อกี้บนเวที
อืมอ๋อใช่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 
เออ
ใช่
มีแบบอาการตื่นเต้นจากแอร์ที่มันหนาวเกินไปด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วผู้จัดการชอบพูดคำผวน
เออเออเออ
น้องฟิล์มก็อยากขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่พูดไปว่าผู้มีเสี่ยว
เออโอ้ย
ส่วนเกี่ยวเสี่ยว
โอ้ฟิล์มขอโทษทุกคนฟิล์มผิดไป
ไป
ก็เลยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
แล้ว
คือ ไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจที่จะ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรติดเล่นบนเวทีแต่ว่าเหมือนตอนนั้น
ติดไม่ติดแน่นอน
หนูก็ผิดเองด้วยเพราะว่าหนูไม่สามารถควบคุมเหมือนเวลาเราถ่ายซีรีส์กันอยู่ and action คนนี้พูดผิดอีกคนนึงก็จะแบบหลุดด้วย
ไม่เดี๋ยวนี้เขาติดผลเล่นกันไงสมมุติมันก็เป็นธรรมดาลูกไม่เป็นไร
แต่ว่าขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่ะแต่ครั้งนี้ได้ยืนบนเวทีด้วยกัน จากที่แบบคอยให้กำลัง
ค่ะ
สลับกัน
ใจกันมาอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ประทับใจ
อุ้ยพี่
โอ้แต่ว่าเราไม่เคยขึ้นมาพูดด้วยกันด้วยแหละแล้วแบบเหมือนแบบเป็นครั้งแรกที่
เอ้าเดี๋ยวนะไม่มีครั้งไหน เออเออ
แต่มันก็เป็นความทรงจำดีๆของเรานะได้โอเค รางวัลที่เรารับร่วมกันวันนี้เป็นวันที่น่ารัก โกโก้อีกวันหนึ่งของเราอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้มีได้เห็น <laughs> จะผวนอีกแล้ว
มันเห็นหน้าแล้วอดไม่ได้อดไม่ได้
บอกแล้ว
คือมีได้เห็นแบบว่าเขาเรียกอะไร
เออเออ
ช็อตสั้นๆของพลูโตอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้เรานึกถึงวันวานของเราเนาะ
ใช่คิดถึง
แรงนี้รางวัลนี้มันจะ
จะผวน
แรงนี้มันจะซับรางวัลนี้มันจะ support เราอะไรยังไงต่อไปในผลงานข้างหน้าบ้าง
ก็แน่นอนค่ะว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจอย่างนักแสดงตัวเล็กๆคนหนึ่งมากๆค่ะก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะสำหรับน้ำตาลก็ มันเหมือนเป็นรางวัลที่ตอกย้ำว่ายังมีคนที่รักแล้วก็รอเราอยู่อีกมากมาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งใจทำไปน้ำตาลเชื่อว่าไม่สูญเปล่าเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนรอชมติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราก็เร็วๆนี้ Girl Rules กฎหลักห้ามรักเธอแน่นอน
ค่ะ
นี่ก็เชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็พร้อม support ทั้งสองคนเหมือนกัน
ขอบคุณมากๆเลย
เป็นกำลังใจให้กันอ่ะ
ขอบคุณ
ฝากถึงซีรีส์
เจอรู้แล้วเป็นยังไงแล้วกันตอนนี้ครับ
เดี๋ยวจะปวดอีก
ใกล้จะได้ดูหรือยังคะ เป็นยัง
มีส่งตา
ก็เมื่อวานเพิ่งถ่ายเพิ่งเข้าฉากไปด้วยกันนะคะ
อืม
ก็ เป็นฉากที่ค่อนข้างเป็นฉากสะเทือนอารมณ์มากๆเลยก็เดี๋ยวอยากให้เราติดตามแต่ว่าภาพรวมทั้งสามคู่ก็สนุกสนานมากๆนะคะแล้วก็มีหลากหลายรสชาติให้ทุกคนได้เลือกชิมค่ะอย่างที่บอก
ก็ใกล้ละค่ะใกล้มากๆค่ะ
เรื่องนี้มันหนักหน่วงไหมคะลูก เอารอบนี้คือเป็นของเขา
ก็หนักทุกคู่เลยหนัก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 
หนักมากหนักมาก
เคมีสามคู่เราเป็นยังไงบ้างคะพอแบบพอไปอยู่ด้วยกันอะไรเข้าฉากด้วยกัน
อืมน้ำตาลชอบนะเพราะว่าเหมือนกับเราได้เล่น คู่กับน้องฟิล์มมาใช่ไหมคะเป็นใน part GL อะไรเงี้ยแต่เรายังไม่เคยไปเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นๆเลยแล้วพอได้มาเจอกันน้ำตาลรู้สึกว่ามันเกิดเคมีใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องแล้วก็ เป็นรสชาติใหม่ๆที่นักแสดงเองก็รู้สึกว่าเป็น magic moment ที่เราก็ไม่เคยเจอแล้วเชื่อว่าถ้าคนดูทุกคนได้ชมก็น่าจะประทับใจมาก
ก่อนหน้านี้เราเคยแบบรับกันบนเวทีน่าดูเลยนะตอนนั้น
ๆอะไรนะคะ
เราเคยรับกันบนเวทีตอนนั้นที่งานหนังสือเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อบลัฟ อ๋อ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไปเจอกันในเรื่องแล้วกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวในปีนี้ได้ดู
ได้ดูแน่นอน
แน่นอน เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ค่ะ
อ่ะฝากหน่อยค่ะฝาก
ค่ะก็ฝาก
Girl Rule
Girl Rules ค่ะกฎหลักห้ามรักเธอแล้วก็ผลงานชิ้นต่อๆไปของพวกเราด้วยค่ะ
กฎหลักห้ามรักเธอ ใช่แล้วค่ะฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆค่ะ
ขออภัยอีกครั้ง
ไม่เป็นไร
ขออภัยมากๆเลยค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเห็นลูกสาวไปช็อก
ล้อใคร
ผู้ชายเหรอเห็นไปซบไหล่
คนไหน
ลูน่าเหรอ
หมออะไรอย่างนี้เหรอ
ตัวไหน
นะในคลิปแหมลูกเธอไง
ลูน่าเหรอ
ดูน่าไปซบใคร
ลูน่าไปซ้อมไปซบ
เออเขาอ้อนขอจริงไง
จริงเหรอ
ไม่เหมือนตุ๊กตา ไม่เหมือนตุ๊กตา คลิปอยู่ใน TikTok ใน TikTok ไงในแม่ ไอ้ อะไรอะไรนะเอาลง
เดี๋ยวไม่หมด
ใช่แล้วก็ไป
โอ้ย
ตัดออก
พี่ว่าขำอ่ะ
ของอะไรโอ๊ยไส้แบบ
จ๋า พี่ขอกล้องนี้นะหนึ่งสองสามอ่ะจุ่มได้อีกลูกจุ่มได้อีก หรืออาจจะยังมีขำค้างนิดนึงนะคะ
เขาเล่นเลยจ้าเขาเล่นเลยจ้า